せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
เอาละผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้มีเกม Dead by daylight mb. ไปอยู่กับฆาตกรตัวใหม่ดีเจโอปป้าเกาหลี ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับตัวละครใหม่ล่าสุด ราคาอยู่ขายอยู่ที่ 500 ออร่าเซลออร่าใน Dead by นั่นเอง โอ้โห มาอยู่ที่ปากผมแบบพูดยากอะวันนี้อ้าวไม่ทันทำอะไรเลย ตามมิดไล่ ไม่โดนสักคน ไล่หวดดีกว่า สวัสดีจ้า นี่ ซึ่งก็มากับตัวละครตัวใหม่ก็คือตัวนี้นั่นเอง อียุนจินนั่นเองนะครับ ผมสีม่วง จะไปไหนเจ๊ เอ้า <laughs> ซึ่งฆาตกรตัวนี้ผมว่ามันการโจมตีของเขาถือว่าช้า ช้านะ แล้วจังหวะการตีก็สั้น แต่ว่าใช้ได้ อีฉันอัดคลิปนี่เจอคนโหดเลยเหรอ เอาแรงๆมาให้ฉันทำไมเนี่ย พอละ ซึ่งฆาตกรตัวนี้ก็เห็นมีกระแสดราม่าอยู่มากมายเหมือนกัน Die Hard มาแล้วเชียร์ ก็มีกระแสดราม่าแบบ โอ้ตัวนี้มันโหดหรือเปล่านะ แต่ผมก็ใช้ได้นะ เวลาควงเสียงเหมือนดาบเลเซอร์จริงๆ พูดจะบอกว่าฆาตกรตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมชอบมากเลย เวลาทำอะไรมีพูดเยอะแยะเลย เชี่ย ยังปั่นอยู่อีกเหรอ ตีเครื่องสักทีมันจะเสร็จเครื่องแรกแล้วเนี่ยเฮ้ยผมเอามา perk บนสุดคือ perk ม่วงก็คือ ถ้าเซอร์ข้ามหน้าต่างปุ๊บ พูดง่ายๆคือข้ามหน้าต่างปุ๊บแล้วมันจะมี entity มาปิดหน้าต่างเป็นเวลา15 วินะ ส่วน perk ด้านซ้ายก็คือถ้าเราแขวนเซอร์ใน phase แรก ปุ๊บมันจะเมื่อถ้าประตูเปิดอ่ะมันจะปิดกั้นประตูไว้4วินาที ซึ่งถ้ารวมกับ1 stack ก็จะเป็น14เพราะว่ามันจะมีอย่างน้อย10วิก่อนเริ่มแรกนะ ส่วน perk อันด้านขวาเป็น perk หัวหมูก็คือถ้าเราโจมตีปุ๊บเราก็จะ ทำให้เซอร์เขาหิวยากขึ้น ส่วน perk ด้านล่างก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละ มองเห็นเซอร์ที่ปั่นเสร็จยังไงล่ะ Let's go ข้ามต่างมาละ ไม่ต้องปาครับ step ผมถ้าอยากดู The Trickster ปานโหดไปดูช่องเป็นล้าน sub ได้ ช่องผมแค่10ไม่ต้องปาแต่เล่น เล่นตี เจ้าจะวืดแบบนี้ไม่ได้นะ นี่เสียงดาบเลเซอร์จริงๆ ถ้าโอ้โห ยังทันได้ทำอะไร แขวนห้องวีเฝ้าเลยไหมเนี่ย มีดยังไม่ได้ใช้เลย นี่แหละครับ ถ้าเราเก็บได้เสมอได้ก็โอเคละ เกชา มีต้องไม่ต้องเล่น เอาปากกำจัดขัดขวางก็พอแล้ว ไม่ตกละ โอ้โอ้ยเลยเนี่ยฮะ ยังผมมีเรื่องกันปัญหาในการอัด ฉันเห็นนะ <laughs> โมสีฟ้าเป็นหัวยิมจินอะ เครื่องเหลือแค่นี้ละ แต่เอ้ยเหลืออีก2เครื่องตรงนู้นเนี่ย ตอนนี้มีปั่นอยู่ สวัสดีจ้ะ ครอดเด็ด กระเจ็ด ขอไม่ทุบเครื่อง มีไดฮาร์ดเปล่า สองคนที่เราไล่มามีนะ มีไหม ไม่มีครับ แขวนห้องวีต่อ <laughs> คนจริงเขาเล่น2เครื่องสุดท้าย ใครเขาเล่นเครื่องแรกกัน ไม่มีหรอก มันโหดไป โทเทมไฟไปแล้วครับ ถ้าโทเทมไฟไปก็เท่ากับว่า perk ที่เซอร์ข้ามต่างปุ๊บแล้ว entity ขึ้นก็จะหายไปนะ โอเคได้2-3 stack แล้วครับ เราแขวน3คนที่เป็น phase แรกแล้ว ตอนนี้เหลือคนเดียวที่เรายังไม่ได้แขวน ถ้าครบปุ๊บมันจะเป็น4 stack ครับของ perk อันด้านซ้ายนะ มันจำชื่อ perk ไม่ได้ แต่ก็รู้คุณสมบัติก็พูดแค่นี้ก็พอเนาะ <laughs> มาเล่นตอน2 1เครื่องนะ อยู่ตรงนู้นแค่คนเดียวแฮะ ช่วยละ โอเค มันกลับไปเลย ยับยับ กระจับ เรารอคนขึ้นมาดีกว่า สวัสดีจ้า อีกคนขึ้นไปแล้วปะ น่าใช่ ขึ้นแล้วยังเอ่ย น่าขึ้นแล้วนะ ไม่เป็นไรแม้ว่าเราแพ้ก็คือบทเรียนรู้ครับ สวัสดี อยู่ไหน เนี่ยผมเชื่อเซิร์ฟปั่นเครื่องนู้นชัวร์ เครื่องที่ไกลที่สุดมักจะแบบปลอดภัยที่สุดไงล่ะ ไปดูหน่อยสิ โหมุมดีซะด้วยเนี่ย นั่นยังมีคนปั่นอยู่ ขอจัดการคนปั่นก่อนละกัน อียุนจิน ทำเป็นว่าไม่เห็น เดี๋ยวเป่าไม่อยู่แล้วแฮะ ไปไหนเจีย มันเป็นนู่นแล้วเจีย รู้สึกหลอน ไม่เป็นไรเนาะ มันกลับมาเครื่องวะเนี่ย ไปกลับมาแฮะ ตีปิดใหม่ คุมโซนยากมาก มันมีเครื่องอยู่ตรงนู้นอีกไกลเลยอะ เราทำอยู่แถวนี้ แล้วทำไมไม่อยู่แถวนี้ แม็กโตมัสเนี่ยคนที่4ครับที่เรายังไม่ได้สแต็ก จะมีคนไปปั่นไม่แน่เสียวมากอะโนวันยังไม่มีเลยนะ พอเล่นตัวนี้ perk ดีๆยังไม่มา ไอ้เหี้ย โอ้วิ่งเฉียวออกเครื่องเลย ตัดลัดแล้วครับ โย่ เทคนิคคือถ้าเราอยากตีข้ามนี้ให้ได้เราต้องตะโกนให้ดังๆแบบเมื่อกี้ได้เลย นั่นแหละ ไปประตูแล้วครับเฮ้ยอาจจะมาช่วย perk มันบอกครับ มันมีปิดเรามีปิดประตูอย่างเงี้ยมันเซอร์ก็ยังเปิดประตูไม่ได้ แต่ก็หมดเวลา อียุนชิน เอ้ยหนึ่งทีถ้ามีโนวันนี่ตายไปแล้วแน่บอกเลย โชคดีสุดๆเราทำอะไร เสือวิ่งนู่นละ ทีนี้ อุบะ นี่มันร้าย อียุนจิน เคนะเวลาถอยหลังแล้วแต่ประตูเรามันเปิดได้แล้วเนี่ย แล้วก็โห แล้วเก็บหนึ่งเองเหรอ ประตูอย่าเพิ่งเปิดเลยนะจ๊ะ ได้โปรดเลยนะจ๊ะ ถ้าเปิดแล้วฉันตายเลยนะจ๊ะ เปิดยังจ๊ะ น่าจะเปิดแล้วนะจ๊ะ เปิดแล้วจ้ะ ไปช่วยเพื่อนแล้วยังไง เก็บหนึ่งก็พอใจ ขอเก็บแค่คนเดียวก็พอใจแล้ว ครอเดะ เอาแม็กโทมัสอะ ไม่กอด แม็กโทมัสไปอีกประตูเหรอ เดี๋ยวตามไปดูประตูก่อน ฉันไม่ได้เก็บหมดฉันตายนะเฮ้ย ได้หาดอีโก ตายเยอะ หลุมเปิดอีกรอบแล้วครับ ว่าแม็กโทมัสไปอีกประตู ขอเอ็นทิติฆ่าตายนะโมพุทโธสังฆัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ มาครับประตูยังไม่เปิด ไปดูหลุมไปดูหลุม หลุม ไม่แน่อาจจะอ้อมไปประตูแล้วก็ได้ ประตูที่เปิดอะ มาปิดหลุมเก็บแต้มสักหน่อย เอาไม่ได้เกิดตรงนี้นะ Entity จงฆ่า Entity จงฆ่าตาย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  ตายซะ ตอนนี้เรากำลังแช่งเซิร์ชนะครับ จงหาประตูไม่เจอ จงไม่เจอจงไม่เจอเปิดประตูนี้เปิดประตูนี้สิ เร็วเซ่เร็วเซ่ เวลาใกล้หมดแล้ว คือโมลี่มายังไม่ได้ใช้เลยโมลี่เหลืองโชคดีที่เอาโมลี่เหลืองมาเอามากันเอาไว้ก่อน โอ้โหเวล2ครับแค่นี้มันยังไม่พอ เมื่อกี้รอบเดียวมันยังไม่พอใจเรายังไม่ชนะ ก็เลยกะว่าจะเอา อีกสักรอบแล้วกัน <laughs> ฉันจะล้างแค้น รอบนี้ขอแค่ไม่โดนโดดหลุมต่อหน้าก็พอแล้ว ที่ผมแม้ไม่อัดมาก็ชอบโดนโดดหลุมต่อหน้าประจำโอ้โหโดนไฟอยู่ที่แบบนั้นเลย ได้มั้ง และรอบนี้ก็มียุนจินอีกหนึ่งคนครับเจอยุนจินทุกรอบเลยแต่ว่าออกเสียงอื่นผมก็ไม่มั่นใจนะยุนจินหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ภาษาไทยมันเขียนอียุนจินแล้วรอบนี้ก็เจอคิมุระโย นี่เกิดคน คิมุระยุยเอ้าวิ่งกลับมาทำไม ขอสักป้าบ โอ้ my god เดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บ ดนตรีมันช่างหวาดกลัว กรีดร้องหนึ่งทีไปก่อน ควงดาบ Star Wars ไม่ได้ เป็นทิติขึ้นแล้วนะจ๊ะเอาไงโอ้ยสวน เดี๋ยว มือตอนนี้ไม่อยู่ ขอ ไม่ชอบเลย นั่นไง นั่นไง ไปนู่นแล้วครับ เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยเจ้านี่ นั่นดีเป็นไหม โดนเอ็นทิติกันไปหมดแล้ว สมาธิเพิ่งมาพอเครื่องติดหนึ่งเครื่องนี้แล้วจบไหม เอาไม้ไว้ที่ปากแป๊บหนึ่ง ฉันจะไม่แพ้เหมือนรอบเมื่อกี้เลยโมลิสักคนฉันโมลิได้ฉันโมลิเธอนะ โอเคไปกันต่อ <laughs> อ้าวเห็นละ เสื้อม่วงเชียว วิ่งมาช่วยแน่เลย ขอตีเครื่องไว้ก่อน คิมุระยูอิหรือเปล่า ถ้าคนนี้เขาไม่โหดร้ายผมก็ไม่โกรธเขาหรอกนะเพราะเขาไม่ใช่คนรอบที่แล้วไงล่ะ เอ้าไม่วิ่งมาช่วยเหรอเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้ แต่เป็นคนอื่นมาแทน ตัวอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็น survival เฮ้ย ทำไมตีวืดบ่อยจังเลยอ่ะ จะโดดฮุกโชว์หน่อยมั้ย โอ้ยไม่โชว์เฟส2แล้วออกมาฉันอยู่โมลิเธอคนแรกเลย ไม่ได้เฝ้าเครื่องเลย คนนั้นเขาจะมาช่วยไหม มาแล้วจ้ะ โอเคคิมล่าเยอะครับโมลี่จบ แบบ ให้เซอร์เขาแบบกลัวหลายพบหลาย ชาติ ไปนู่นแล้ว ข้อดีของมือถือคือมันมีบอกไงว่าแบบเป็นยังไงโมลี่ จัดไป
아,
ให้ดูโมลี่ด้วยลืมเลย ให้เหรอไม่คุณนึกว่านินจา โอ้ย
아,
แจกโปสการ์ดไป
감사합니다.
คำสมิดาวิตาขาวเชียวอะ แม่ มีพูดปิดท้ายคำสมิดาด้วย อ้าวสวัสดี คิมูระยุย ขอโมลี่หน่อย เอ้ยเดี๋ยวโมลี่ ไปไหน ไปไหนจ๊ะ ข้ามมาต่างหน่อยสิ ข้าม ไม่ข้าม บังอาจสตันฆ่าคิมุระยุย คนนี้ไม่ เมโทซิตี้โอ้โห วิ่งไกลโพ้นเลยอะ ขอตืบได้ตืบ เจอใครตีครับ โดดหน้าต่างไม่ได้อะทำไงดีอะมันติด entity อะ ตีก่อนฟรีหนึ่งทีครับ ไปไหนเอ่ยวิ่งออกคิมารายุยังก่อน entity ยังกันอยู่เจ้าบ้า เขาไม่ได้ขึ้นมานี่ โอ้ยเราเนี่ยบ้า <laughs> มาสิมาสิมา นะ ใจถึงพอปะ
제기를
เช็ค ไปไหน ไม่มีเนาะ คิมรายูอีกคนนี้สายลมไม้งั้นเหรอ โทเทมไฟเราไปแล้วครับ มีตรงนู้นเสร็จเจ็บอยู่หนึ่งคนที่เราตีทิ้งไว้ หมัดลับ มาสิขอปามีดหน่อยละกัน โดนหนึ่งเฟส ไม้เพื่อนเล่นไปแล้วนะ จบแล้วนะจ๊ะ เป็นไรชอบตีวืด มีไฟแล้วไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้าข้ามหน้าต่าง โอ้ยมาโถถัง โดนลงหมดเลย ไม่ยอม ไปละ จะไม่แพ้เป็นครั้งที่2แน่นอน วิ่งหน้าตั้ง เจ้าก้อนหินบ้า บังอาจทำให้ฉันดูแย่ จะ โอ้ ต้องการมือถือที่ดีกว่านี้ครับ โดดมาละ Entity ขึ้นแล้วอ่ะจุกไม่ได้แล้วอ่ะ เบอร์คือตึง อะไรกัน ให้เราอ่อนขนาดนี้ ตียังตีวืดเลยนึกดู ทำไมเวลาอัดคลิปต้องเจอเซิร์ชหวดเนี่ยแรง4ชัวร์เลยอ่ะ โอ้ my god จะวืดแบบนี้ไม่ต้องให้ตีโดนเลยดีกว่าฮะ เฮ้ย รู้สักบ้างว่าผายเป็นผายเล่นเครื่องเดียวคนจริงเล่นเครื่องเดียวโชว์ไปเลย ขุยหมดมันก็ไม่เกรงใจหรอกนะ เพิ่งได้2 stack เองอ่ะนี่1เครื่องเช้ารอบกี้นี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องมีสติสัมปชัญญะ ต้องมีสติ ผมฮิวเสร็จแล้วอ่ะ ขอตีสักที ยังปั่นอยู่เลยเนี่ย ปั่นต่อไปเลย แม่ โหสับโกละ เอ้าข้ามมาทำไมไอ้บ้านนาหลันนวลน้อง เนียคาสัน สินะ จัดห้องวีไปแล้วเปล่าห้องวีอยู่นี่ไหม เอ้ยอยู่นี่ด้วย จัดห้องวีให้น้องเนียหน่อยครับ จัดสถานที่หน่อยอ้าวจัด จะเอาไปแขวนแล้ว จัดเสร็จแล้วเนาะโอเคเยี่ยมมากโอเค อีก3 2 1วิแขวนปั๊บจบเปี้ยง โอเคเขาได้แขวนแล้วครับจะเฝ้าไม่ให้ออกไปเลย เครื่องนู้นเนี่ยเห็นปั่นอยู่ เอ๊ะถูกปะเอ๊ะไม่ใช่นี่เครื่องไหนนะ เครื่องนู้นเครื่องนู้น Let's go มีสองพี่น้องขายของในคลอง ไม่อยู่แฮะ เตรียมช่วยเนียแน่ กลับไปเฝ้าดีกว่า ขอเฝ้าคุมโซน นั่นแหละ เน้นเนียครับ เนี่ยฉันเอาเนียเฮ้ย เอาไงเอาไง เอาไงขอสักทีดิสักทีอีกทีได้ไหม เห็นนะครับ เป็นคนใจบุญ เอาเนียให้ตาย มังอาจส่องไฟฉายลงบันไดมา ดีแล้วที่เห็นผมขาวอายเขา ไปไหน ไปนู่นแล้ว ปามีสิ เก่งตุ้งติ้งตุ้งตั้งปิงปึงปุงปิงบังบัง แช แชอ้าวอยู่นี่หมดเลย หนึ่งทีนี้สติโอ้โหใจกล้ามาก ต้องได้รับโทฟี่แล้วมั้งเนี่ยตายยากโชว์อีกโอ้โห อีกคนไปไหน ไปไหนไปช่วยเพื่อน มาสิช่วยเลย ใจกล้ามากบังอาจมาเล่นกับฉัน เฮ้ยอียุนจริงก็ลงไปแล้วอันนี้ลงมั่งนะ ลงไปก่อน เนียใช่ไหมเนียใช่ไหมกดสกิลเช็คบุ้มด้วยนะ นั่นแหละ เอาคนนี้ล้มได้ก็พอละพอใจละ มีฮิวโช โอ้อวดสารคาม เนี่ยถ้าโทเทมไฟยังไม่ไปน่าจะดีกว่านี้ครับ มันเล่นวนบ้านเล็ก เชิญ เชิญเลย อ้าว สงสัยไม่รับคำเชิญเรา ไม่มีใครเปิดประตู เอาใส่ มาเลย วนอีกก็วนไป วนอะไรก็วนไป ไม่ดีนะเปรมชัย <laughs> ตั้งชื่อคลิปแล้วเนี่ย The Trickster กับมหาภัยอียุนจิน <laughs> เท่เหมือนกันนะเนี่ย คนนี้เขาเล่นเป็น ตูนอยู่นู่นแล้ว อุบ้า แค่หัว จะวนอีกเหรอ ช่างกา เฮ้ย Entity ขึ้นแล้ว เราก็ยังจะข้ามอีกบาน สุดยอดจริงๆครับ โอ้ สุดท้ายรอบนี้เราก็แพ้ชัวร์เลยอ่ะ ทำไมกัน ทำไมฉันถึงต้องโดนแกล้งนะ เฮ้ยโทเทมไฟเราไม่แตกตอนต้นเกมผมว่าเรามีสิทธิ์ชนะง่ายมาก แต่นี่คือไม่ได้ ข้ามจ้า ข้ามเชิญเชิญเชิญข้ามจ้า เชิญข้ามจ้าเชิญเชิญเลย ข้ามจังเลยฮะ ไปประตูแล้วไปนู่นแล้วครับ ยอมแพ้ เออ กัน ก็ลองสงสัยเราไม่ได้เล่นมั้งจริงๆเราควรเล่นมีดด้วยแหละ Trickster เนี่ย สายไล่หวด เปิดมาได้มาใหม่ได้ฮะ รอบนี้ยังไม่พอ ขออีกสักรอบแล้วกัน <laughs> งงกันนะว่าเมื่อไหร่จะจำเนี่ยว่าเราเล่นไม่ไหวหรอก เสือหัวเกินไป โอเคงั้นขอว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับ Trickster ก็ยังไม่ได้แนะนำอะไรมากเลยนะ ความเร็วของ Trickster ประมาณก็คือ เหมือนฆาตกรประมาณสายปลานั่นแหละ ความเร็วอยู่ที่ 4.4 perk ประจำก็จะมี perk เกี่ยวความขณะเกี่ยวกับการแบกทำอะไรดีขึ้น perk ปิดหน้าต่าง แล้ว perk กั้นหน้าต่าง perk กั้นประตู ก็สำหรับใครที่อยากเล่นมา ถ้าดูคลิปผมก็คงไม่อยากเล่นโนน <laughs> ตอนนี้ ขอลาไปก่อน ต้องไปพัฒนาฝีมืออีกเยอะ ยังเว้นเพิ่งได้เวล 17 เลยเนี่ย ทีนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ